คือหนูนะคะเป็นไตวาย คือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนที่หนูเป็นอยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนาร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปร กลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยมากเสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูก ก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอ แต่ทีเนี้ยที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้เจาะ เพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมาก เขาก็ไม่ยอมให้เจาะ คุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง ติดเตียงอยู่ประมาณสามเดือนนะคะสองเดือนกว่าถึงสามเดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะ คือมันไม่สามารถขับน้ำออกได้แล้ว ไตหนูทำงานเหลือแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณน็อกอีกทีนึงก็คือคุณต้องเจาะคอแล้ว คุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้ว อ่ะโอเค หมอนัดแล้วนะคะ วันที่สี่ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้ว ฟอกแล้ว พี่บังได้ข่าว วันที่สามตุลาเขามาหาหนู เอาเซอร์นิตินมาค่ะ เอามาให้หนูสองตอนแรกมาสองกระปุก
สีอะไรคะ
สีชมพูกับสีน้ำตาล
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า พี่หมวยเชื่อบังนะ อย่าฟอก
อือฮึ
กินยาสองตัวเนี้ย นี่ยังดีขึ้นเลย
อือฮึ
ยาอะไรว่ามันจะวิเศษขนาดนั้น
<laughs>
พอเราคุยกับหมอมาตลอดหมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ย
ไม่มีหาย
ไม่มีทางหายค่ะ ค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้นจากสองไปสี่ สี่ไปห้า ห้าไปหก หกไปหกจุดแปด ของหมวยเนี่ยสูงสุดคือหกจุดแปด แต่ของคนอื่นเนี่ยถึงสิบถึงจะฟอก แต่ของหมวยทำไมหกจุดแปดแล้วต้องฟอก
ค่ะ
เพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
อืม
หมวยเป็นเบาหวานหมวยเป็นความดัน คือโรคทุกอย่างในตัวมันตีกัน
อย่าง
อือ
พอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมากกว่าคนอื่น
ฮึ อ๋อ ค่ะ
เสร็จปุ๊บเชื่อ อ่ะ เอาวะ กินก็กิน กินโดยไม่เชื่อยา แต่เชื่อในตัวของคนที่เอามาให้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็กินค่ะ
ครับ
กินสม่ำเสมออย่างที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะ กินท้องว่างจะได้ผลเยอะ เราทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง น้ำยงน้ำเย็นเราไม่กิน กินไปสิบสองวันแรก ถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก หกจุดแปด เหลือ หกจุดหก ตอนนั้นกินแค่สองกระปุกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้น เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ต้องรอให้ลูกพยุง ต้องรอให้พี่สาวพยุง ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ครับ
สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ลุก
ได้กี่วันคะหลังจากทาน
สิบสองวันค่ะ
สองวัน
อ๋อ โอเคค่ะ
ลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ สามารถลุกออกมานั่งหน้าบ้านได้มารับลมได้
อือฮึ
แต่ตอนนั้นก็คือสภาพก็คือยังผอมอยู่ค่ะ
อือฮึค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักจาก แปดสิบกว่าโล
ค่ะ
หนูลงมาเหลือประมาณ สี่สิบกว่าโล
อ
ตอนที่เป็นนะคะ
ืม สุดยอดมาก
นะ จะมีรูป แล้วก็จะดำค่ะ
ค่ะ
ถ่ายไปที่ดู
ที่หน้าหน้าดำ ตัวดำ ดำหมดเลยนะคะ
ครับ
แต่เสร็จปุ๊บพอมันดีขึ้น หนูก็โทรหาลุงบังเลยค่ะ โทรหาลุงบังบอกว่า ลุงบัง ค่าไตหนูลดลงแล้วนะ
เนี่ยค่ะลูกคุณแม่
หนูขอชุดเต็มเลยแล้วกัน หนูอยากหายดีใจคือพอมันลดลงหน่อยนึงอ่ะเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการที่คุณเป็นไตอ่ะมันไม่สามารถที่จะลดลงเองได้อ่ะมันต้องเป็นเพราะยาตัวนี้แน่ๆเลยโอเคเอาชุดเต็มมาเลยพอจัดชุดเต็มมาปุ๊บหนูก็กินหมดไปหนึ่งชุด
ดีค่ะ
ครับ
จาก หกจุดแปด มา หกจุดหก แล้วเหลือ หก โอ้โห
ครับ
happy มากค่ะ
โอ้ สุดยอด
ยินดีมาก
ครับ
แล้วหนูก็กินมาตอนนี้ชุดที่สามค่าไตหนูเหลือสี่คุณหมอเขียนในใบแล้วค่ะยกเลิกการฟอกไต
โอ้
สุดยอด
ยอด